เมย์ เฟื่องอารมณ์ เปิดภาพอวลุคสวยหวานนานๆทีดีต่อใจมาก ทำเอาเหล่าเพื่อนๆแฟนๆแห่กดไลค์และสาดคอมเมนต์ชื่นชมกันยกใหญ่เลยทีเดียว หลังจากที่ได้เห็นคุณแม่ลูกหนึ่งอย่างผู้จัดและนักแสดงสาว เมย์ เฟื่องอารมณ์ ออกมาอวดลุคสวยฉ่ำและสุดหวานละมุนกลางอินสตาแกรมส่วนตัว โดยงานนี้ เมย์ เฟื่องอารมณ์ ก็ได้เปิดภาพอวดลุคสวยหวานที่เจ้าตัวแต่งไปร่วมงานแต่งของวุ้นเส้นไฮโซนิก พร้อมกับเขียนแคปชั่นแซวตัวเองเอาไว้ว่า หวานมักกก นานๆจะหวานทีปกติเป็นคนขมขมเรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์นานๆทีที่ดีต่อใจไม่น้อยเลยทีเดียว เมย์เกิดเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม พ.ศ. 2519 เป็นบุตรของนายจารึกเจริญพาณิชย์และนางรัตนาเฟื่องอารมณ์ชื่อเมย์ เฟื่องอารมณ์ นี้เป็นชื่อในวงการบันเทิงโดยนำชื่อเล่นของเธอกับนามสกุลก่อนสมรสของแม่เฟื่องอารมณ์มาใช้เป็นชื่อทางการแสดง ทั้งนี้แม่ของเมย์เป็นพี่สาวของชลิตเฟื่องอารมณ์และชรัตเฟื่องอารมณ์สำหรับด้านการแสดงเมย์เข้าวงการด้วยการออกเทป อัลบั้มชื่อว่าเมย์ค่ายเอ็มสแควร์แต่ปัจจุบันได้มาเน้นด้านการแสดงเป็นหลักซึ่งมักจะได้รับบทร้าย นอกจากนี้ยังมีงานเดินแบบพิธีกรเมย์จบการศึกษาระดับอนุบาลจากโรงเรียนสังสิทธิระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนเซนต์จอห์นระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนสตรีวิทยา2และระดับอุดมศึกษาปริญญาตรีคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยรังสิตสาขาการตลาดระดับปริญญาโทคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพเมย์ เฟื่องอารมณ์มีความสัมพันธ์กับกรรชัยกำเนิดพลอยและเคยตกเป็นข่าวดังทางสื่อมวลชนคือกรณีการทะเลาะวิวาทกับสาวโคโยตี้ซึ่งมีความสัมพันธ์ กับกรรชัยเมื่อปีพ.ศ. 2549 และกรณีแย่งรถมินิคูเปอร์กับกฤษธีราอินพรวิจิตรในปีพ.ศ. 2550 ซึ่งพัชราภาชัยเชื้อร่วมอยู่ด้วยทั้งสองเหตุการณ์ ในวันที่ 21 พฤษภาคม พ.ศ. 2557 เมย์พร้อมกับกรรชัยได้ออกมาเปิดเผยว่าเมย์ตั้งครรภ์ได้ 3 เดือนแล้ว โดยทั้งคู่จดทะเบียนสมรสอย่างเงียบๆไม่เปิดเผยตั้งแต่ปลายปีพ.ศ. 2555 พร้อมกับเปลี่ยนชื่อจริงมาเป็นชื่อที่ใช้ในปัจจุบันเพื่อเอาเคล็ด ปัจจุบันทั้งคู่มีลูกสาวหนึ่งคน ชื่อภูลรดากำเนิดพลอยมีชื่อเล่นว่ามายู เมปธิดากำเนิดพลอยเป็นบุตรของนายจารึกเจริญพาณิชย์กับนางรัตนาเฟื่องอารมณ์โดยเมย์ยังเป็นหลานของคุณชลิตเฟื่องอารมณ์และคุณชรัตเฟื่องอารมณ์ปัจจุบันเมย์ได้แต่งงานกับหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยและทั้งคู่มีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนชื่อมายูภูลรดากำเนิดพลอยเมปธิดากำเนิดพลอยจบการศึกษาระดับอนุบาลจากโรงเรียนสังสิทธิระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนเซนต์จอห์นระดับมัธยมจากโรงเรียนสตรีวิทยา2ระดับปริญญาตรีจากคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยรังสิตสาขาการตลาดและระดับปริญญาโทจากคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพ